สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Orn's Kitchen นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมไทยแสนสวย นั่นก็คือวุ้นกุหลาบแก้วค่ะ ด้านในของวุ้นนะคะจะเป็นวุ้นกะทิ ส่วนด้านนอกเป็นวุ้นใสครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง สวยงามและก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ วิธีการทำไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นจะขอแนะนำพิมพ์ซิลิโคนสำหรับที่ต้องใช้ในวันนี้ก่อนนะคะ จะเป็นแม่พิมพ์ลายดอกกุหลาบ สองไซส์ค่ะ ไซส์เล็กแบบนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง สาม เซนติเมตร สำหรับทำวุ้นกะทินะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เซนติเมตร เราใช้ทำวุ้นแก้วค่ะ มาเริ่มทำที่วุ้นกะทิกันก่อนนะคะ ส่วนผสมสำหรับทำวุ้นกะทิได้แก่ น้ำเปล่า หัวกะทิค่ะ เกลือ ผงวุ้น น้ำตาลทราย แล้วก็ใบเตยนะคะ อัตราส่วนดูได้ใต้คลิปค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะ เติมน้ำเปล่า หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ และผงวุ้นนะคะ ลงในหม้อ จากนั้นใช้ทัพพีคนให้ส่วนผสมต่างๆละลายเข้ากันก่อนนะคะ พอส่วนผสมละลายแล้วใส่ใบเตยค่ะ จากนั้นเปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะให้ใช้ไฟเบานะ แล้วก็คนอย่าหยุดมือนะคะ ใช้เวลาคนประมาณ ห้า นาที และคอยสังเกตนะคะว่าผงวุ้นละลายหมดแล้วหรือยัง ดูได้จากที่ขอบขอบของหม้อนะคะ กับที่ทัพพี ถ้าไม่มีเกล็ดผงวุ้นติดอยู่ แสดงว่าผงวุ้นละลายหมดแล้วใช้ได้นะคะ เราก็ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ จากนั้นแบ่งน้ำกะทินะคะ ใส่ในถ้วย สาม ใบเท่าๆกันค่ะ แล้วก็หยดสีผสมอาหารนะคะ ตามใจชอบได้เลย วันนี้ออนจะใช้ทั้งหมด สาม สีนะคะ เป็นสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีม่วงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หยอดตัวกะทิลงในแม่พิมพ์ได้เลยค่ะ หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำตัววุ้นกะทิไปเข้าตู้เย็น ยี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราจะมาทำตัววุ้นใสกันนะคะ ส่วนผสมของวุ้นใสได้แก่ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย ผงวุ้นและใบเตยค่ะ เริ่มทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ตั้งหม้อไว้แต่อย่าเพิ่งเปิดแก๊สค่ะ เติมน้ำเปล่า น้ำตาลทราย แล้วก็ผงวุ้นลงในหม้อนะคะ ใช้ทัพพีผสมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ รอบนี้ในการต้มเราจะสามารถใช้ไฟกลางได้นะคะ ต้มให้เขาเดือดเป็นน้ำพุเลยค่ะ วุ้นเดือดแล้วนะคะ เทวุ้นใสใส่ถ้วยเพื่อลดอุณหภูมิค่ะ ตอนนี้ส่วนที่เป็นวุ้นกะทิของเรานะคะ ก็เซ็ตตัวพอดีเลยค่ะ เรียงพิมพ์แบบ ห้า เซนไว้รอเลยนะคะ จากนั้นแกะวุ้นที่เป็นวุ้นกะทินะคะ ออกจากแม่พิมพ์โดยการดึงขอบด้านข้างแบบนี้แล้วคว่ำลงค่ะ วุ้นก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลย จากนั้นก็จับคว่ำหน้านะคะ ไว้ตรงกลางของวุ้นขนาด ห้า เซนค่ะ เรียงวุ้นกะทิไว้ตรงกลางครบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักวุ้นใสเทลงไปให้เต็มพิมพ์แล้วก็ให้ครอบตัววุ้นกะทิไว้เลยค่ะ เทวุ้นใสจนครบแล้วนะคะ นำไปเข้าตู้เย็น ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ วุ้นใสของเราก็จะเซ็ตตัวแบบนี้เลย จากนั้นก็แกะออกจากพิมพ์นะคะ ดึงด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้หลุดออกมาง่ายกว่าเดิมด้วยค่ะ แล้วก็สวยมากเลยนะคะ จับเรียงลงในถาดตามต้องการได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นกุหลาบแก้วแสนสวยของเรานะคะ หอมแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ